บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดเดือนสิงหาคม 2567 4 กลุ่มคนนี้ได้เงินไม่ถูกยกเลิกบัตร ดูเลยเป็นคุณไหม ล่าสุดจากที่ผมได้ทำคลิปบอกว่า 4 กลุ่มคนนี้จะถูกยกเลิกบัตรและไม่ได้เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนสิงหาคม 2567 นี้นะครับนี่คือ 4 กลุ่มคน ที่ ได้เงินอย่างแน่นอนและก็จะไม่ถูกยกเลิกบัตรเป็นอันขาดมาดูกันว่าจะเป็นคุณคนในครอบครัวคุณคนในชุมชนคุณหมู่บ้านคุณหรือเปล่าที่ได้ในส่วนตรงนี้ครับ ก็คือง่ายๆเลยคือ 4 กลุ่มคนนี้เนี่ย ก็คือ เป็น 4 กลุ่มคนที่จะได้เงินก็คือคุณต้องอยู่ใน 4 กลุ่มคนนี้เพราะว่า 4 กลุ่มคนนี้จะได้เงินและไม่ถูกยกเลิกบัตรครับโอเคกลุ่มคนที่1ครับกลุ่มที่ไม่เคยแลก เงินสด คือเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย หลักๆก็จะประกอบไปด้วยเงินค่าซื้อสินค้า ในร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็เงิน ก๊าซหุงต้มฮะแล้วก็เป็นเงินที่เอาไปใช้การเดินทางในเงินเหล่านี้เนี่ยเงินซื้อสินค้าเงินก๊าซหุงต้มเงินที่ไปใช้เดินทาง ผมเขียนง่ายๆแล้วกันเงิน สินค้ามาซื้อผมใช้คำว่าซื้อสินค้าแล้วกันสินค้า หุงแล้วกัน หุงต้มแล้วกัน ก๊าซนะครับหุงต้มแล้วก็ เดินทาง เงินเหล่านี้เนี่ย คือไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะครับเงินซื้อสินค้าก็ได้300นะครับหุงต้มก็80 บาทต่อ3เดือนนะ เดินทางก็750 บาท เงินเหล่านี้หากคุณบอกว่าคุณไม่เคยแลกเงินสดมาก่อนเลย ไม่เคยแลกเงินสดในเงินซื้อสินค้านะครับถึงแม้ว่าผมอ่านในคอมเมนต์แต่ละคนนะครับจะมีบางคนเขาบอกว่า นี่คุณไม่รู้กันเหรอว่าบางคนเนี่ยเขาฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้กับร้านค้าการทำแบบนี้เนี่ยจริงๆเป็นการกระทำที่ผิดนะคือถ้าเกิดรัฐเขาจับได้จริงๆเนี่ยคุณก็จะโดนยกเลิกบัตรได้ดังนั้นอย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่าผมแนะนำนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยแลกเงินสดไม่เคยแลกเงินสดซื้อสินค้าเลยไม่เคยเอา บัตรสวัสดิการของคุณไปฝากกับร้านค้าสมัยนี้มันก็ไม่ควรฝากนะเพราะว่ามันจริงๆมันเสี่ยงหลายเรื่อง เสี่ยงทั้งโดนตัดยกเลิกบัตรสวัสดิการแล้วเสี่ยงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยบัตรสวัสดิการคือบัตรประชาชนคุณเอาบัตรประชาชนไปฝากกับร้านค้าซึ่ง คุณไม่รู้ว่าวันดีคืนดีบัตรประชาชนคุณหายหรือคุณต้องใช้บัตรประชาชนด่วนแล้วมันหาไม่เจอเนี่ย ยิ่งเป็นปัญหาอันนี้ปัญหาทับซ้อนเข้าไปอีกครับนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นกลุ่มไม่เคยแลกเงินสดครับก็สบายใจได้ไม่เคยแลกเงินสดเงินซื้อสินค้าไม่เคยแลกเงินสดก๊าซหุงต้มไม่เคยแลกเงินสดค่าเดินทาง นะส่วนเงินอื่นที่ได้เป็นเงินสดไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มของ ผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับหรือกลุ่มผู้พิการเนี่ย ถ้าตรงนี้อันนี้ได้เงินสดก็ได้เงินสดไปของค่าน้ำค่าไฟ ถ้าได้รับการช่วยเหลือก็ได้รับช่วยเหลือไปนะครับตรงนี้ก็จะได้อยู่แล้ว นะแต่อันนั้นคือถูกกฎเพราะว่าเขาจงใจให้คุณเป็นเงินสดแต่อันนี้เขาไม่ได้จงใจนะบัตรสวัสดิการ จงใจให้คุณใช้สิทธิ์ตามที่เงื่อนไขตรงนี้เงินซื้อสินค้าก็ใช้กับซื้อสินค้าที่ร้านเข้าร่วมโครงการก๊าซหุงต้มก็ไปใช้กับก๊าซหุงต้มซื้อก๊าซทำกับข้าวเดินทางก็ไว้สำหรับเดินทาง BTS MRT ARL หรือว่าเดินทางที่สะดวกครับนี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่ไม่เคย แลกเงินสดก็จะรอดไปแล้วจะได้เงินในเดือนสิงหาคมครับ โอเค กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่ไม่เคยใช้เงินผิดประเภท เหมือนเดิมครับเงินซื้อสินค้า เงิน หุงต้ม เงินเดินทางการไม่เคยใช้เงินผิดประเภทหมายความว่าไงคุณเอาเงินซื้อสินค้าไปซื้อก๊าซหุงต้มนะคุณเอาเงินซื้อสินค้าไป เดินทาง หรือว่า อย่างเงี้ยผิด คุณเอาเงินเดินทางมาซื้อก๊าซหุงต้มเอาเงินเดินทางไปซื้อสินค้า แบบเนี้ยผิดหมด หรือคุณเอาก๊าซหุงต้มไปซื้อสินค้า ผิดเอาก๊าซหุงต้มไปเดินทางก็ผิดนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วที่คนทำผิดกันก็คือเอาเงินเดินทางเนี่ยไป แลกเงินสดหรือเอาเงินเดินทางไปซื้อสินค้าเพราะว่าส่วนใหญ่จะเหลือเงินเดินทางกันเยอะครับเพราะว่าเงินในส่วนของซื้อสินค้าเนี่ย คือบางคนก็ใช้หมดไม่เหลือแต่บางคนก็เอา เงินสินค้านี่ไปแลกเงินสดนะครับซึ่งมันไม่ควรทำอยู่แล้วเอาข้อเมื่อกี้นะ แต่กลุ่มนี้ก็คือคุณเป็นกลุ่มที่ ไม่เคย ใช้เงินผิดประเภทมาก่อนเลย คุณใช้เงินถูกประเภทมาตลอดนะครับก็คือเงินซื้อสินค้าก็ใช้สำหรับซื้อสินค้าเงินก๊าซหุงต้มก็ใช้สำหรับก๊าซหุงต้ม และเงินเดินทางก็นำไปใช้เดินทางรถไฟรถทัวร์รถ ที่เข้าร่วมนะครับรถสองแถวเรือโดยสารอย่างเงี้ย BTS MRT หรือจะเป็นรถขสมกบขสอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้หมดครับ ดังนั้นหากคุณไม่เป็นกลุ่มที่ไม่เคยใช้เงินผิดประเภท ก็คือ เป็นกลุ่มนี้แหละไม่เคยใช้เงินผิดประเภท ก็สบายใจได้ครับว่าคุณจะได้เงินในเดือนสิงหาคมอย่างแน่นอนครับอันนี้คือ ข้อที่ 2 ต่อไปมาในส่วนของข้อที่ 3 คุณเป็นกลุ่มคนที่ไม่เคยซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สุราเบียร์ด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะถ้าคุณซื้อโดยใช้อย่างอื่นนะไม่เป็นไร โดยใช้เงินของคุณหรือ เงินสดอย่างเงี้ยที่คุณได้จากช่องทางอื่นไม่เป็นไรแต่ในช่องทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขามีข้อห้ามเอาไว้ครับว่า การจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐห้ามนำไปซื้อเบียร์นำไปซื้อสุรานำไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกอย่าง ห้าม จริงๆร้านที่เข้าร่วมโครงการเขาก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้ขายอยู่แล้วนะครับเพราะว่า พอบอกห้ามซื้อร้านก็ต้องห้ามขายด้วย อันนี้คือเรื่องสำคัญด้วยผมก็เข้าใจนะบางทีร้านแอบลักลอบมาขายอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้รัฐเขาตรวจสอบดีอยู่แล้วถ้าร้านไหนแอบลักลอบมาขายก็โดน ก็ต้องโดนไปด้วยร้านนั้นก็อาจจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการของรัฐไปแล้วนะครับ ดังนั้น ในส่วนตรงนี้ก็ ถ้าคุณไม่เคยซื้อไม่เคยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณเนี่ยไปซื้อ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสุราหรือเบียร์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยห้ามซื้อคุณก็จะได้เงินในเดือนสิงหาคมอย่างแน่นอนครับ อันนี้คือ กลุ่มที่ 3 ที่ได้เงินนะครับไม่โดนยกเลิกบัตร ต่อไป กลุ่มที่ 4 กลุ่มที่ไม่เคยซื้อบุหรี่ด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยห้ามซื้อนะครับเน้นย้ำว่าด้วยบัตรสวัสดิการนะ ก็จริงๆแล้วร้านค้าอย่างที่ผมบอกร้านค้าก็ไม่สามารถขายได้อยู่แล้ว แต่ถ้าร้านค้าไหนขายแล้วคุณดันไปซื้อก็โดนทั้งคุณทั้งร้านค้านะครับระวังครับ แนะนำว่าเอาเงินสดไปซื้อดีกว่า อย่าเอาเงินที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อ เพราะมันก็มีโอกาสครับที่ อยู่ๆวันดีคืนดีรัฐเขาตรวจสอบโดยเฉพาะบางทีเขาตรวจสอบในครั้งนี้เนี่ย คุณก็จะโดนได้ดังนั้นแนะนำว่าอย่าไป พลาดอย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่าก็คือถ้าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยซื้อบุหรี่ ด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สบายใจได้ครับว่าคุณจะ ไม่โดนยกเลิกบัตรและได้เงิน ในเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอนครับนี่คือ4กลุ่ม ที่มาฝากกับทุกท่านนะครับเป็น4กลุ่มคนนี้ได้เงินไม่ถูกยกเลิกบัตรในเดือนสิงหาคม 2567 นี้ครับ ก็ สำหรับถ้าเกิดว่ากลุ่มที่ยกเลิกบัตรถ้าคุณอยากจะไปดูคลิปนั้นก็สามารถไปดูได้แล้วก็ในเดือนสิงหาคมหลายท่านจะสงสัยว่าแล้วหลังจากเป็นไม่โดนยกเลิกบัตรแล้วจะได้เงินเท่าไหร่ในเดือนสิงหาคมผมมีทำคลิปเอาไว้สามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้รวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุ เดือนสิงหานี้ได้ 3,000 กว่าเลยนะครับก็ไปดูได้หลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ